ທຸຈ້າ ທຸຈ້າດີໆ ໝາກຝຣັ່ງເຕັມຫົວຫັ້ນນະ. ພະໂຍດພະຍາວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າ. ພົບພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງ น้องพายุ ພົບພໍ້ກັນຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ຈີ່ ປັ້ນເຂົ້າຈີ່ໃຫ້ລູกชายหล้า ບໍ່ກິນຫຍັງ ກິນແຕ່ເຂົ້າຈີ່. ພີ້ ມາຫາປ້າປ້າພີ້ ພີ້ ປ້າປ້າຢູ່ພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້. <laughs> มึงอย่าแล่นเลย มึงอย่าแล่นเลย อันนั้น <laughs> ອັນນີ້ກະຖ້າມັນແກ່ພຸ້ນລະຈັ່ງຊິຊື້. ມື້ບຸນຊິບໍ່ອັນນັ້ນບໍ່? ພໍໄດ້ໜຶ້ງ.
ນີ້ດອກໂຕໜຶ່ງມັນແກ່ແລ້ວໂຕນີ້.
ແມ່ຕ້າ ແມ່ຕ້າຕຽມເກັບອັນໝາກຖົ່ວໄປອັນນ່ະ ໄປຂາຍ.
ພີ່ນ້ອງ.
ກະດຽວວ່າຖາມຜູ້ໃດຜູ້ວ່າ ກຳລະ ມັດລະ 10,000 ກຳບັກໃຫຍ່ສ່ຳແຂນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວໝາກບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່.
ຊິໄດ້ເງິນ 10,000 ກ່ອນ.
ເອີ ຊິໄປເລາະວ່າຊັ້ນ. <coughs> ຫາກກະຊິບໍ່ໜັກເທົ່າໝາກກະໂພດດອກເນາະ. ໝາກກະໂພດພັດວ່າ ມີຫຍັງແນ່ນີ້? ມະເຂືອ ມະເຂືອ. ກິນບໍ່ຫັ້ນນະ ໝາກຝຣັ່ງຫັ້ນນະ ໃນຫົວນະ ຕິດຫົວຕິດຄາງຕິດໄປເບິດ. ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນເລາະນຳແຕ່ລູກ. ຫາລັກເຂົ້າເຮືອນເຂົ້າຊານເຂົາໄດ້ບາດນີ້. ໂພດເດ້ຢູ່ເອີ້ຍ. ແລ່ນນຳ. ໃສນຸ່ນຍັງບໍ່ຕື່ນ. ມື້ນີ້ເຂົານ່ະບໍ່ທັນໄດ້ຕື່ນ. ວັນໆແລ່ນນຳແຕ່ລູກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ. ລູກນ້ອຍຫັ້ນ ແລ່ນມາເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະ. ຄັນບໍ່ຄົບຫຼັງຄາເຮືອນນ່ະຄືຊິບໍ່ແລ້ວ. ນີ້ ມາເຮືອນຮ້ານຄ້າ ຮ້ານຄ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດ. ມາເຮືອນນ້ອງອຳ ເຮືອນແມ່ອະງຸ່ນນ່ະ. ແລ່ນມາຮ້ານຄ້າແລ້ວແຫຼະບາດນີ້. ບໍ່ມີຄົນຢູ່ ໄປ ໄປ ໄປ. ໄປ ໄປ. No, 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 no. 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 No, no, no. ຈະມາຫາໝູ ໝູ no, no.
ไป ไป เมือไป ไป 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 บักหมามึงเอ้ย หมาน้อยเอ้ย ย่าง สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบกันตอนเช้าเด้อพี่น้อง โอ้ย คืออันนั้นแท้ เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากไล่ลูกมาแล้วสิมาแกะหมากงิ้วพี่น้องเอ้ย แกะหมากงิ้วก่อน แกะหมากงิ้วไว้ เอ้ย ยัดหมอนพี่น้องเอ้ย ไว้ยัดเสื่อยัดหมอน หมากงิ้วกับอยากแมงแน่ โตห้าวก็มี โตห้าว แกะโตนี้ซะก่อนมันจั่งบ่ปิว ปิวแล้วก็เข้าหูเข้าตาพี่น้อง ติดหูติดตา โอ้ เล็กๆ ไป ขึ้นให้เมื่อวานนี่ ต่อยให้ ถ้ามันห้าวนะ ในมันก็สิดำแน่ อันนี้ก็บ่ห้าวปานใดพี่น้อง บ่ได้ห้าวปานใดตัวนี้ พยายามเอาเข้าให้น้องนี่นะครับ เอาในออก ถ้าบ่ได้เอาในออกกันกับหนู หนูมักเจาะ ถ้าแดงแก่คักได้นี่ ว่านี่ก็เบิดมื้อโอเค ในมันยังแดงอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้อันใด
มันบ่แม่นได้ว่ากูจุมันมินได้กว่า อ้าว อ้าว บ่แม่นบ่อีกมันน้ำมัน
ไปจ้องให้อีกก็ดิ
ได้บ่อยู่
ไง เอานมให้งัวพี่น้องเอ้ย งัวบ่มีนมกิน แม่มันบ่อยากให้
อยู่ เอ้ย งัวมาหาแล้วอยู่ งัวลงไปเบิ่งเต้ามาส่ง
โอ้ยลูก
เอาตาลูก
อยากหา เอาหา หาลูก ยังหลายอยู่ดอก งัวตอนออกทำอิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ได้ มันนั่นเนาะ แม่มันนมบ่หลาย ว่านี่ก็บ่ถ่ายคลิปเบิดมื้อ เนี่ย ลูกก็ฮ้อง แล่นเมื่อย แล่นนำลูก แล่นว่าซั่น อยู่กับอ้ายอยู่ใน ยังหายังอยู่เจ้ย หามีสัญญาณบ่ เอาน้ำเย็นใส่น้ำติ ฮ้อนแล้วสิกินได้บ่
มันยังเหรอ
มีสัญญาณ ลาแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงว่าทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สบายดี